เฮ้ย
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 แล้วครับได้แล้วครับ
เอาอยากรู้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมีกำลังใจเว้ยกำลังใจเว้ยเฮ้ยเยอะ
ไอ้มีปูจริงๆเฮ้ย
มันเลอะเลยชิดชิดชิดเลยเดี๋ยวขอมัดก่อนขอมัดก่อน ชิดเลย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 เอาตัวผู้ก้านใหญ่ๆ
เฮ้ยจานมันจะอันตรายเปล่า
ข้างล่างล่างล่างตัวล่างเลยตัวล่างเลย
โอ้ไม่ง่ายเลยอะจับก็ยากเอามามัดงี้ก็ยากอีกโอกาสจับก็คือ1 ต่อ 1เลยนะเราก็ไม่รู้เลยว่าจะได้ไม่ได้
เที่ยวทั่วถิ่นกินให้รู้กับฤดูอร่อยตอนนี้เราอยู่กันที่จีทบุรัน
เย้ ที่ไหนนะ
จันทบุรี
ตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยเส้นทางที่เราไปอะครับเรามาถ่ายทำในช่วงเดือนธันวาคมนะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบโชคไม่ค่อยดีสำหรับเราหน่อยเพราะว่าเราเจอน้ำโตอะน้ำโตคือแบบน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาหนักมากเลยลักษณะแบบนี้ทำให้ถนนเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้เลย
รถไปไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้วัตถุดิบของเราจะไปตามหาอะไรติดตามให้ดีแต่ว่าตอนนี้เราไม่ใช่รอลิงไม่ใช่รอจุฬา
รออะไร
รอเรือ
เย้
อยู่นู่นไปขึ้นเรือ กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่อ๋อ มาที่นี่ <laughs> เราจะไม่กินก็อะไรอยู่คุณผู้ชมครับเรากำลังจะมาตามหาเมนูที่หนูเคยให้อันนี้ใช่ไหม
ใช่
มาอุ้ยก้านปูอ่ะ
ใช่ดิ
มันก้านใหญ่เนี่ย
อ๋อ โอ้โห อาหา บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะอันนี้คือปลายจันแบบจันปลายสุดๆเลยนะคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีกันวันนี้2คนเราเดินทางมาไกลนะจากกรุงเทพมาถึงนี่ก็ประมาณ5ชั่วโมงเราอยู่สุดขอบก็เลยครับถ้าเลยตรงนี้ไปก็ตกทะเลเพราะตกทะเลแล้วก็ออกไปตราดเลย
ตราด ตราดเลย
เลยปากกงกลางไปอะไรเงี้ยก็ออกอ่าวไทยไปได้เลยนะครับผมว่าระหว่างที่กำลังถ่ายเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงลมที่มันตีปึ๊บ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 ตลอดแต่ผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ยคือเสน่ห์ของที่นี่เลยนะ
ใช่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 
เพราะบรรยากาศแบบนี้เราไม่มีที่กรุงเทพซึ่งที่
ลมมาตลอด
ใช่บรรยากาศการกินปูแบบเนี้ย ยังไงอ่ะจาน
มันหวาน
ตัวเนื้อมันเป็นไงเอา
ยิ่งกล้ามใหญ่มันหนึบ
ฟีลลิ่งกัดมันเป็นไง
ๆอยากกัดให้เจอกล้ามมันฟันมันจะบิ่น
อ๋อ แล้วตัวเนื้อข้างในที่เป็น โอ้โหขยี้
อันนี้ด้วยพี่อ๋อ เราได้กินมันแต่ในบนโต๊ะเนี่ยวันนี้เราไปจับปูเนี่ย
เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ
เนี่ย
ถ้าเราเริ่มจากปลาเราไม่ได้เริ่มจากปูแล้วเริ่มจากปลาแล้วถ้าเราเริ่มจากกั้งอ่ะ
ก็จับปลาแต่ ก็จับกลางแต่วันนี้เริ่มจากปูแล้วมันฟิน
<laughs>
หนูนี่สงสารพี่อ้อจริงเลยอ่ะ
อันนี้ปู10 คะแนนเต็มอันนี้กั้งทอดกระเทียม
ใช่ กั้งทอดกระเทียม ก็10 คะแนน
รสชาติเป็นยังไง
ผู้ชมขากั้งเนี่ยเราจะบอกให้กั้งที่นี่นะ พี่อ๋อเป็นคนแพ้กุ้งแพ้กั้งแพ้ปูกินข้าวข้าว
อ๋อครับผม
ไข่เจียว
โอ้คุณน่ารักมากเลยคุณสั่งไข่เจียวให้ผม
วัตถุดิบที่เนี่ยมันสดโดยเฉพาะปูนะอยากให้ลองมากิน
ใช่ใช่
ไหนๆเราก็กินข้าวอร่อยแล้ววันนี้หนูจะพาทุกคนไปดูว่าจับยังไง
ฤดูอร่อยวันนี้เรามาตามหาปูของจันทบุรีเลยนะครับเป็นปูที่จะต้องถูกจับตามธรรมชาติเลยนะแล้วก็จะมีวิธีการจับยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าเราติดใจจากตอนที่พี่โก้ให้คะแนนเต็มตอนนั้นในรายการอ่ะ10
ใช่
คะแนนเต็ม4 คะแนนเต็ม4 คะแนนเต็ม
10 คะแนนเต็มบ้าป่ะ
นี่ทีเด็ด10 คะแนนเต็มจากเขาเลยครับวันนี้ขออนุญาตใช้มือนะเอาเลยอ๋อขอบคุณครับผม นี่มันจะไม่เหมือนเรากินเผือกทอดแบบพวกเผือกหิมะที่ตามร้านภัตตาคารจีนไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นเทคนิคของปลายจันทร์เขาเลยครับ หวานหวานเค็มๆของหวานอันนี้ห้ามพลาดเลยเมนูที่สั่งบนโต๊ะทั้งหมดสั่งตามนี้เลยจ้ะ ไปจับปู ตอนนี้เรากำลังจะออกไปหาปูกันเดี๋ยวผมแนะนำก่อนอันนี้เจ้าของปลายจันทร์ใช่ไหมครับสวัสดีคุณเสก
อันนี้
อ๋อคุณสองคุณเสกคนนี้
นี่คือเศษ
อ๋อนี่เสกพี่เป็นใครอ่ะ
เป็นลูกน้อง
<laughs> พี่ชื่ออะไรนะครับ
บุญทิ้งครับ
บุญทิ้งอันนี้พี่เสกครับเป็นเจ้าของปลายจันทร์แหละทำกับคุณแม่ถูกไหมพี่เสกอย่างพวกปูที่เรากินกันอย่างเงี้ยก็คือเป็นปูจากที่ของเรา
ใช่มีของเราด้วยแล้วเราก็ถ้าไม่พอเราก็ต้องไปซื้อข้างนอก
ก็คือรับซื้อจากชาวบ้านในนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ แล้วก็จะมีบางทีมีเป็นพ่อค้าคนกลาง
ใช่
เราก็จะซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง
อ๋ อเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ครับ
ที่ที่เราจะไปดูเนี่ยก็คือเป็นนากุ้งของพี่ปลายจันเลยไหม
ใช่ครับ เป็นนากุ้งธรรมชาติ
อันนี้คุณมีกี่ไร่นะ
100 ไร่ครับ
มี100 ไร่คุณมีกี่ไร่
เอาจริงแล้วพวก100 ไร่หรือว่า200 ไร่300 ไร่จริงๆไม่น่าคุย
เฮ้ย
เอาจริงๆพูดจริงๆแบบ
ทำไมอ่ะ
ทำเป็นเหมือนมาอวดโอ้ตายมี100 กว่าไร่
พี่โก้ 100ไร่นี่มันเยอะแล้วนะ
ของหนูนี่ประมาณ 2,800 ไร่
เป็นไงเยอะไหม
จากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยถึงจังหวัดตราด
อยู่ตรงไหน
ในทะเล
ฮะ
อ่าวไทยน่ะ ถ้าใครอยากจะไปใช้งานไปได้เลยนะแต่ว่ากรมประมงก็ต้องเคลียร์กับกรมเจ้าท่ากรมเจ้าท่าดี
<laughs> ก็คือมี100 ไร่เป็นนากุ้งธรรมชาติอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับ
แต่เรากำลังจะไปดูปูใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไปเอาในนากุ้งอันนั้นน่ะมันจะมีปูด้วยที่เราปล่อยไปเป็นปูตัวเล็กที่เราปล่อย
เขาเรียกว่าปูอะไร
ปูทะเลเนี่ยครับปูธรรมดาเลย
ปูดำปูขาวหรือปู
ปูดำปูขาวต่างกันที่น้ำหนักไซส์เฉยแต่ว่าเป็นปูอย่างเดียวกัน
อ๋อ
ก็คือไอ้ปูเปลือกหนาๆที่พี่โก้กินอันนั้นใช่ไหมที่กล้ามมันเหมือนปูฟิตเนสน่ะ
ใช่
ถ้ายิ่งตัวใหญ่เขาเรียกว่าปูกล้าม
เขาเรียกโอกล้ามครับ
อ๋อปูกล้ามเมนูอันนี้10 คะแนนเต็มเลยถูกไหม
ครับ
แล้วพี่มาทำอะไรเนี่ย
พี่บุญทิ้งเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เขาจะพาเราไปหาว่าวัตถุดิบไอ้ปูที่หนูกินเนี่ย
ใช่ครับ
มันจับยังไง
อ๋อ
ดักยังไง
อ๋อ
ขากลับถ้าได้ปูแล้วพี่ถีบมันลงน้ำได้เลยนะพี่บุญทิ้ง ไม่ต้องเอากลับด้วย
<laughs> ลึกปะเนี่ยลึก
ไม่ลึกครับ
ตรงนี้ในคลองไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แล้วครับแต่ถ้าข้างนอกก็ลึก
อ๋อเหรอ
ไซส์ที่เขากินกันเนี่ยกี่ขีดตัวหนึ่ง
ตั้งแต่2 ขีด 3 ขีดขึ้นไปใหญ่สุดก็7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด
เวลาจับปูอ่ะอย่างที่พี่โก้บอกเมื่อกี้มันวิธีการมันเป็นยังไง
ต้องมีวิธีการจับครับ ถ้าจับไม่ดีมันกล้ามันจะคีบนิ้วเราเอาครับเราจะจับข้างหลังกระดองมันครับ
จับหลังกระดองแล้วและไอ้ปูอย่างเงี้ยมันมีวิธีการมัดไหม
มีครับ
พี่บุญทิ้งมัดเป็นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะดูวิธีการมัดเราเคยเห็นแต่ตามตลาดที่เขามัดไง
เออ
นะมัดแล้วปูมัน
ที่มันจะอยู่อย่างเงี้ย
มันจะมีชีวิตอยู่
แม่เตรียมจดฟังมาเลย
นะอะไรนะเอาอะไร
ครับ
กังวลว่ากำลังจะถึง
อ๋อ
เพราะว่าเรือลำนี้มันจะขับยากค่อย
ใกล้แล้วครับ
หนูบอกคุณผู้ชมตรงๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยพี่บุญทิ้งก็เป็นคนขับ ตอนเนี้ยเราเอาคนขับมานั่งคุย และไอ้คนขับคนนั้นน่ะก็ไม่ชิน ขับเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็น
นั่นน่ะ
เนี่ย
ปกติถึงแล้วเนี่ยนี่เราเดินทาง8 ชั่วโมงยังไม่ถึงไหนเลย
<laughs> พี่บุญทิ้งครับอย่างเวลาเราจะจับปูอ่ะถ้าไม่นับว่าเอามือจับอ่ะมันมีวิธีการจับยังไง
ต้องใช้ไม้กดอีกทีครับที่จับ
หมายถึงว่าเห็นปูแล้วเอาไม้กดอีกทีนึงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวแล้วเราจะเจอตัวปูมันได้ยังไง
มีหลายแบบคือวางรอบใช่ไหมครับที่ทำเป็นรอบอันนั้นจะมีเหยื่ออยู่ข้างใน
วางรอบ
ครับ
ปูก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็ออกไม่ได้
มันเหมือนเป็นกรงๆเงี้ยเหรอ
เป็นรอบ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ห้อยๆเหมือนเราดักหนูงี้ป่ะ
อ่า
ใช่ครับ
พอมันเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลับมาไม่ได้
ใช่ครับและอีกอันหนึ่งก็คือปล่อยอวนมันก็จะเป็นอวนยาวๆขาวๆอะครับ ปูมันมาติดมันก็พันอยู่ข้างใน
แบบไหนที่มันบอบช้ำน้อยที่สุดจากรอบถูกไหม
รอบครับ
รอบเพราะว่ามันจะเลื้อยสมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
น้อยหลุด
รอบน้อยสุด
ครับ
รอบบอบช้ำน้อยสุดแต่ถ้าอ้วนเนี่ยบางทีขามันไม่ติดบางทีแกะไม่ดีขาหัก
บอบช้ำ
ใช่ขามันจะหลุดครับ
อ๋อ
เขาเรียกมันทิ้งกล้ามทิ้งขา
เคยเห็นมันอยู่ในจานนี่เราไม่เคยรู้เลยว่ากว่าจะได้มาคือถ้ามันไม่ครบราคาก็น่าจะ
ถ้ากล้ามอ่ะมีผล
กล้ามหลุดอ่ะ
อ๋อก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันถูกไหม
สมมติว่าปูกล้ามตัวใหญ่ตัว7 ขีดเนี้ยถ้ากล้ามหลุดไปข้างหนึ่งมันจะตกไส้เลยครับ
อ๋อถึง
มันจะเป็นปูดำราคาลงเลยครับ
อ๋อถ้าอ๋อตกไซส์คือราคาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับ
เพราะเขากินกล้ามไงเนื้อจริงๆแล้วเนื้อแบบ
ครับ
อ๋อเออใช่
ครับ
เข้าใจใช่ป่ะ
เออเออ
เนื้อใหญ่ๆเวลาเรา แคะมาแล้วเอากล้ามวางบนจานมันโอ้โหมันดูอลังการไงคนมันอยากเห็นกล้ามมากกว่าจิตวิทยาของคนอ่ะ หนูอยากรู้ว่าสมมติเราดักรอบมาเนี่ยมันจะมีแต่ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ครับใช่ครับ
ตัวที่ไม่ได้ไซส์เราเอาขึ้นมาไหมหรือว่าปล่อยเหมือนเดิม
ปล่อยเหมือนเดิมครับ
ถ้าตัวเล็กปล่อยเลยครับเราปล่อยเลยหรือว่าถ้าเป็นปูไข่นอกกระดองเราก็ปล่อยในนาเลยเพื่อที่มันเอาไปออกไข่อีกทีนึงใช่
เอาไข่อีก
ไข่นอกกระดองคือ
ปูไข่เนี่ยในกระดองมันมีไข่
ไอ้ที่ตรงปิดมานี้ฮะ
แต่ว่ามันจะมีไข่นอกกระดองคือตรงท้องมัน
ใช่
แล้วมันพร้อมที่จะมีลูก
ครับใช่ครับ
ตัวเล็กไม่เอามีไข่นอกกระดองไม่เอาครับ
ไข่นอกกระดองไม่เอาก็คือ มันพร้อมที่จะมีลูกแล้วก็แพร่พันธุ์ไง ถ้าเราเอามันมามันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบบกินหนึ่งเพื่อฆ่าอีกเป็นหมื่นๆเป็นพันๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันไปเจริญเติบโตแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้มาใหม่
อ๋อ ตรงจันทบุรีอันเนี้ยเรากินปูได้ทั้งปีไหมพี่
ทั้งปีไหมทั้งปีครับ
ทั้งปีเลยครับ
แต่
ปีเลย
ถ้าฤดูที่อร่อยที่สุดคือฤดูนี้
ใช่เป็นส่วนมากอะคือฤดูมีหลายอย่างใช่ไหมครับ พอเราจับมาเราจะบีบตรงตัวปูว่ามันแน่นไม่แน่น
อ๋อ
บีบข้างหลังอะข้อที่สามครับ
ตรงปิ้น ข้างหลัง ตรงท้องมัน
ถ้ามันแข็งก็คือเนื้อจะแน่นทุกส่วน
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวสอนหน่อยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
แต่ถ้าบีบแล้วมันอ่อน
แสดงว่าปูมีผัวแล้ว ไม่ใช่ปูมีผัวแล้วโทษ
พอเราแกะกล้ามออกมาเนื้อมันจะมีอยู่นิดเดียว คือเนื้อจะไม่เต็มกล้ามไม่เต็มกระดองครับ
เออ ไปเดี๋ยวขึ้นดูดีกว่าจะได้รู้
อ่ะ ไปทุกคน
อะไรอาจารย์
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรวะ
<laughs> ดูดิ
นี่คือรอบใช่ไหม
อันนี้มันคือรอบดักปูครับ
นี่รอบดักปู
อ๋อถ้าเรามีความรู้สึกดีกับเขาแล้วเรารักเขามันก็จะกลายเป็นรักรอบ ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
รอบค่า อ่ะอธิบายนี้มันยังไง
มันเป็นแบนๆเงี้ยแล้วมันปูมันจะเข้าไง
ครับ เราก็กางนี่ครับ
อ๋อ
กางนี่
อ๋อ
เวลาเราจะกางนี่เราต้องเอาเหยื่อปลาเสียบ
อ๋อมีเหยื่อเสียบใช้เหยื่อเป็นอะไร
ครับ เหยื่อปลาครับปลาตัว
ปลาอะไรครับ
อ๋อเป็นลูกปลาอย่างเงี้ยเหรอ
เล็กๆปลากายเป็นลูกปลาครับ
ปลาเป็นหรือปลาตาย
ปลาตายครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อปลาตาย
อย่างนี้ครับ
ก็คือเสียบใส่นี่
ครับ
คือ
พอปุ๊บ
ยังไง
แล้วเราก็กางเรา
แล้ว
อ๋
ก็มีของเกี่ยว
อ
เวลา
อย่างนี้
ปูจะเข้าไง
เข้าทางนี้ครับ
อ๋อเข้านี่
อ๋อ
ครับเขาเรียกงามันอันนี้เขาเรียกงาทางเข้า
งา
งาแต่ถ้าภาคกลางเขาเรียกว่าลิ้น
อ๋อก็คือปูเดินกึกกึกกึกมา
ครับ
เข้าไปออกไม่ได้แล้ว
เข้า ครับ
อ๋อเออเพราะข้างในมันปิดชิดงี้แล้วก็มี
อ๋ออันนี้ก็คือ
เหยื่ออยู่ตรงกลาง
นี่ล็อกมันนี่ล็อกมันนี่ปึ๊กเข้ามาให้
นี่นะล็อก นี่ล็อกนี้ครับนี่ล็อกนี้ครับนี่
แล้วก็อันนี้ก็คือเอาไว้ลอยเพื่อว่าเฮ้ยรอบเราอยู่นี้นะ
เราเนี่ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มีความลึกของน้ำ
เออเพราะเมื่อกี้ผมจะแบบเอ้าแล้วพอเอาไอ้นี่ลงน้ำเราจะรู้ได้ไง
นี่ไง
อ๋อก็จะมีรอบอันนี้ทีนี้มันก็จะตั้งงี้หรือว่ามัน
นอน
มันจะนอนอย่างนี้ครับ
ต้องนอนอย่างนี้
มันจะนอนพื้นในนาครับ
เนี่ยพอเราหย่อนน้ำลงไปนะพี่ดูนะสมมติเราลงน้ำไปปั๊บนี่ปึ๊บมันก็จะนอนลงไปอย่างนี้
อ๋อมันก็นอนลงไปเลย อ๋อแล้วพอมานอนนี่มันหลับนานไหม
ก็ถ้าหลับก็ปลุกจะอะไรอะ อะไรอะ
<laughs>
คือต้องอธิบายคุณผู้ชมบนนี้เพราะว่าเดี๋ยวบนเรือมันอธิบายยากเพราะเดี๋ยวเราจะลงไปลักลอบไม่ใช่ไปดักลอบอย่างนี้
ไป
เราจะลงไปดักลอบวัน
ครับ
หัวหน้า
นี้ไป
อะไรครับ
ตอนนี้คือพี่โก้กำลังจะเอารอบลงแล้วก็ใส่ปลาทั้งตัวแทงผ่านตรงไหนพี่โก้ปาก
แทงใส่ปากก็ได้ ใส่ปากก็ได้
แทงผ่านปากมาเลย
อ๋อโอเค
นะครับแล้วก็ใส่อย่างนี้ปึ๊บ
ปึ๊บ
ไปถึงหางเลยให้ทะลุหางปั๊บนี่พอทะลุเสร็จปุ๊บมันก็จะมีที่ล็อกแบบนี้ เห็นไหมปึ๊บเขาให้แล้วก็เอาไอ้ที่ล็อกเนี่ยมาล็อก
เหมือนสายยางใช่ไหมมาล็อก
ใช่
ครับใช่ใช่ครับ
มันไว้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปูเอาไปกินหมด
อ๋อ แล้วก็ปิดหมด
นี่โป๊ะเข้านี่แล้วอันนี้ก็ดึงมาเพื่อมาล็อก อย่างนี้ปากเขาตรงนี้นะ
นั่งทำได้ดี
โอเค
ตรงนี้นะ
โอเคเลยครับ
ได้แล้ว
พี่บุญทิ้งครับอย่างเวลาเราวางรอบปูมันมีวิธีสังเกตไหมว่าช่วงไหนที่เราถึงจะเริ่มวาง
ครับ เราต้องสังเกตน้ำเอาครับ
ยังไงพี่
เราต้องคอยเปิดประตูน้ำให้น้ำให้มันเดินเข้าในนาให้น้ำมันเดินหน่อยถึงปูจะ
ให้มันไหลๆ
ครับ
อ๋อผม
ถึงปูจะเดินถ้าน้ำมันนิ่งๆนะปูมันจะอุบอย่างเดียวเลย
อุบคือ
มันอยู่กับที่ไม่ไปไหน
มันไม่ไปหากินไง
อ๋อเหรอ
ไม่หากินนะครับ
มันไม่หากิน
น้ำมันไหลๆปูมันก็จะเดินออกหากินก็เราก็จะมีโอกาสจับ
ครับ ครับ
คือพื้นที่ตรงนี้รอบๆตรงนี้ครับเดิมก็มีบางส่วนเป็นนากุ้งแต่ว่าปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วปล่อยให้มันเป็นบ่อธรรมชาติแบบนี้แล้วก็มีการเอาดินเอาเลนออกตรงกลางก็จะเป็นแอ่งลึกขอบเนี้ยก็จะเป็นตัวป่ากงกลางทั้งหมดแล้วก็น้ำที่อยู่ในนี้ทั้งหมดก็คือน้ำจากธรรมชาติ
ครับ
ที่ใช้ทั้งหมดนั่นหมายถึงว่าอาหารของปูก็มาจากธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติครับ
อ๋อ
มันก็หากินตามปลาอะไรอย่างนี้แหละ
ตอนแรกผมเข้าใจอะไรป่ะพี่โกผมนึกว่ารอบเนี่ยต้องเอาไปวางใกล้ๆกับป่ากงกลาง
ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ออกมาหากินเองแหละพี่
ไม่ใช่ครับ มันก็
มันจะรู้ได้ไง
มัน
ได้กลิ่นคาวไง
ได้ข่าวปลาครับ
อ๋อ
กลิ่นคาวปลา
อย่างเวลาเราวางรอบเงี้ยมันกี่ชั่วโมงเราถึงจับ
ต้องประมาณทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงครับ
คือหมายถึงว่าพอเราพี่อย่างพี่โก้ลงเมื่อกี้แล้วรออีก2 ชั่วโมง
แต่หนูอยากจะถามว่าพี่บุญทิ้งเนี่ยพี่บุญทิ้งมีที่ดักไว้บ้างไหม
มีครับดักรอไว้ให้แน่
มีเดี๋ยวเราไปล่าเลย
ครับ
เราไปล่าเลยพายไป let's go ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสาวเลยครับเราก็ม้วน
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันมีไม่มีหรือว่าก็คือลองสาวขึ้นมาดู
มันก็ต้องวัดดวงอ่ะเราไม่รู้อยู่แล้วจะมันมีไม่มี
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูนะ
ต้องวัดดวงอย่างเดียวว่าจะมีไม่มี
เฮ้ย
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 แล้วครับได้แล้วครับ
ไปเอาไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อนไปพี่ตามอันต่อไป
เอาอยากรู้ เฮ้ยมีปูจริงด้วย <laughs> ไอ้มีปูจริงๆ
เฮ้ยมีกำลังใจเว้ยมีกำลังใจเว้ยไป
<laughs>
มาไม่ต้องรอนะไปเลยเราจะเก็บปูด้วยความรวดเร็วนู่นอีกอันหนึ่งดูสิพี่อ๋อได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยนี่
เฮ้ย
ไข่
ไปต่อไปต่อ
ตรงที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นประตูน้ำอ่ะเป็นตัวกักน้ำเพื่อปรับระดับน้ำในนี้กับข้างนอก
ครับ
พอเวลานี้เปิดปุ๊บน้ำในนี้ออกไปวัตถุดิบในนี้ก็ออกไปซึ่งพี่ก็ต้องไปวางอวนไว้
พี่ซ้ายดิพี่ซ้ายดิพี่ซ้ายดิพี่
เอ้ยพี่นี่แสดงว่าแถวนี้คือสมบูรณ์จัดเลย
สมบูรณ์ธรรมชาติเลยเราก็ซื้อลูกปูมาปล่อยต่างเล็กๆนั่นแหละครับ
อ๋อ
มาเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
มันเลอะเลยชิดเลยเดี๋ยวขอมัดก่อนขอมัดก่อน ชิดเลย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 
<laughs> พี่โก้ขอดูตัวเขาหน่อยได้ไหมหรือว่าต้องมัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูตัว
ต้องมัดก่อนไม่งั้นใช่ไหม
อ๋อโอเค
คีบเอาครับ
ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้หนีบเราใช่ไหม
จะหนีบเอาครับ
พี่บุญทิ้งจัดการเปิดอย่างนี้นะ
ครับเปิดอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เท
คือ
เท เราต้องให้ออกมาข้างนอกค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมัน
ครับ ค่อยๆครับเดี๋ยวกล้ามมัน
จังหวะนี้ก็ต้องรักษากล้ามเขาไว้ให้ดีด้วย
เดี๋ยวใช่ใช่อุ้ยตรงมีตัวใหญ่เนื้อแน่นมากค่อยๆมาแล้วมาแล้วอ๋อจ้า
เอ้ย
ปึ๊บออกกดอย่างนี้กด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับกดอย่างนี้ครับ
ก่อน กดปั๊บทำไง
ขาเหยียบนี่ครับเหยียบหลังไว้
ขาเอาเท้าเหยียบหน่อยปั๊บ
แล้วก็คล้องครับ
แล้ว ของ
แล้ว
ต้องขออนุญาตใช้เท้าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อง
เรา
มันเป็นชีวิต
ปกตินะ
ของวิถีชาวบ้านครับ
ใช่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 
เราต้องพันสองรอบนะครับ
หูยตัวเบ้อเร่อเลยอะ
ปั๊บ
ครับ
อยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
ครับ
ไอ้ยะ
หัวหน้าลองไหม
ได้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 เดี๋ยวกันนะ แต่ว่าไอ้ลองก็ลองได้ พี่ออดิ
โอเค
นี่ คุณผู้ชมสองรอบนะลองบอกให้ดูว่ายังไงที่เรียกว่าเนื้อแน่นต้องบีบตรงไหน
เราต้องบีบนิ้วที่3นี่ครับ
นิ้วที่สาม
ครับผมกดตรงนี้แน่นถ้ามันนึบๆเราก็ปล่อย
พี่โก้ลองกดได้มันเป็นยังไงพี่กดแล้วเล่าให้
นิ้วที่สามใช่ไหม
ครับ
ดูนี่
ไม่ใช่ครับนิ้วนี้นิ้วโป้ง
อ๋อโถ
<laughs>
อุ้ยนี่แน่นตับเลย
ครับนั่นครับ
พี่อ๋อ
คือมันกดแล้วมันยังไงมันสู้มือขึ้นมา
ถ้ามันยุบต้องปล่อย
ต้องปล่อยครับ
อ๋อถ้ายุบต้องปล่อย
ถ้ายุบต้องปล่อยแต่เนี่ยแข็งปักเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยกดตรงนี้นิ้วหนึ่งสองสามนี่นะนิ้วที่สามเนี่ย
ครับ
พี่อันนี้มันคือตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อถ้าตรงนั้นใหญ่ๆ
ตัวเมีย
ครับ
เป็นแป้นใหญ่ๆถ้าตัวผู้อ่ะ
ถ้า เล็กๆแหลมๆ
เล็กๆครับ
มัน
เอามาเอาอีกอันหนึ่ง
เอาตัวผู้เลย
เอาตัวผู้ก้านใหญ่ๆ
เฮ้ยจานมันจะอันตรายเปล่า
ข้างล่างล่างล่างตัวล่างเลยตัวล่างเลย
เอาตัวโตด้วย
โอ้โหกล้ามเลอะเลยอะ
จังหวะนี้ในการแกะออกมาจากรอบก็ต้องช้าอีกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะทำให้ปูช้ำก็ต้องค่อยๆ
แค่ว่าไม่ให้กล้ามมันหักแค่นั้นเองเดี๋ยวดูให้เอาให้โอเค
คุณผู้ชมดูภาพนี้ไว้นะครับ คุณโก้มี5นิ้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหายไปแล้วจะเหลือแบบนี้ครับ
ลองจุ่มน้ำทิ้งครับ
ขอโทษไม่หายอีกแล้วต้องเล่าก่อนว่าอันนี้เป็นวิถีประมงพื้นถิ่นที่ ทำกันมาเป็นปกติเลยนะเพราะว่าเวลาการทำรอบในนี้ครับก็จะใช้เรือประมงแบบนี้เป็นเรือพื้นบ้านชาวบ้านก็จะมีโอกาสแค่1รอบเนี่ยในการจับปูเท่านั้นเองก็ถือว่าเสมอกันนะครับแล้วก็ในการทำเนี้ยถ้าตัวเล็กเขาปล่อยถ้าตัวที่มีไข่ข้างนอกแบบที่คุณเสกบอกเราเขาก็ ปล่อยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือให้เขาแพร่พันธุ์ต่อแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ทรมานนะ
เชือกมา
คล้องเลยครับคล้องข้างหน้าเลย
อันนี้ก่อนใช่ป่ะเรื่องนี้ก่อนใช่ป่ะ
นี่คล้องนี่เลยครับคล้องใต้กล้ามมันเลย
ใต้ก้านใช่ไหม
ครับ
แล้วมาอย่างนี้
เดี๋ยวเราเชือกให้เท่ากันไงข้างหลังครับเดี๋ยวมันจะสั่นข้างกับข้าง
อย่างนี้
โอเคครับ
แล้วก็มาไงแล้วก็มาอย่างนี้อีกทีไหม
พันกล้ามเลยครับ
นี่เหรอ
ครับเราต้องหนีบอันนี้เข้าไปด้วย
เข้าใจปล่อยเดี๋ยวแล้วกันปล่อย
อย่างเงี้ย
ไม่มันแค่รอบเดียวนะไม่ต้องพันตัวสองรอบป่ะ
เดี๋ยวเราพันหันมาพันนี้รอบนึงอันนี้ต้องให้อยู่ใต้กล้ามเลยครับ
โอเค นี่นะ รู้แล้ว
ได้ไหม
นี่นะ
ครับ
ปั๊บมาก่อน
พันเอามานี่ทิ้ง
ขวามา
โอเคครับ เอาทีละกล้าม
โอ้ไม่ง่ายเลยอะจับก็ยากเอามามัดงี้ก็ยากอีกโอกาสจับก็คือ1 ต่อ 1เลยนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ไม่ได้
เอาขาออกได้เลยครับ
โอเค
แล้วก็มัดข้างหลังเลย
โอเคอยู่แล้วตัดดิกัดนิ้วคันดิ
<laughs> ทีนี้เราให้ดูก่อนอันนี้คือปูทะเลตัวจะดำๆกล้ามจะใหญ่ๆและเปลือกเขาจะมีความหนามาก
อันนี้พี่อ๋อจับได้แล้วนะฮะไม่หนีบแล้วนี่นะฝีมือ <laughs> คุณผู้ชมโธ่หนีบฉันสิหนีบฉันสิ
พี่โก้เดี๋ยวมันหนีบพี่บุญทิ้งครับ
ครับ
อย่างในเนี้ยทางพวกอย่างปลายจันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาปล่อยเอาปูเด็ก
ครับ
มาปล่อยไว้ในนี้
ครับ
แล้วมันรอเท่าไหร่มันถึงจะโต
อยู่ประมาณ3 เดือน2 เดือนอะไรเงี้ยมันจะลอกคราบน้ำหนึ่ง7
อ๋อหมายถึง
วันมันจะลอกคราบครั้งหนึ่งมัน
ปล่อยลงไปผ่านไป7 วันน้ำหนึ่งมันก็จะเริ่มลอกคราบลอกคราบคือมันออกเป็นตัวปูยังไงอ่ะ
มันก็ออก
ก็คือมันขยายไซส์เหรอพี่บุญทิ้ง
มันคล้ายๆเป็นปูนิ่มเลยแหละครับ
ไอ้คราบมันเนี่ยทิ้งเลย
มันจะขยายใจ ครับ
พอตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมไหม
ใหญ่กว่าเดิมครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าเปลือกมันจะแข็งกลับมาแข็งเหมือนเดิม
ต้อง7 วันเป็นอาทิตย์นู่นนะครับ
เหรอ แล้วระหว่างนั้นน่ะมันไม่กลัวปลาตัวนู้นตัวนี้กินหรือมีอย่างอื่นมากินมันเหรอ
มันก็หาที่หลบภัยมันก็หมกเลนมั่งหมกอะไรมั่ง
หมกขี้ดินหมกขี้เลน
ครับ ก็มันจะโผล่มาแต่ลูกตามันเล่นอย่างเดียวครับ
จ๊ะ อ๋อนั่นคือ
หมกหมายถึงเข้าไปอยู่ใต้ดินเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่เพื่อไม่ให้ปลาตัวอื่นเห็นมันไม่งั้นตัวนิ่มๆปลามาถึงก็แม่กินทั้งเปลือกเลยนิ่มๆหวานกรอบ
อ๋อแล้วพอนั่นเสร็จปุ๊บพอจากมันตัวนิ่มๆมันก็จะโตขึ้นแล้วเปลือกก็จะแข็งขึ้น
ใช่แต่เปลือกเก่ามันก็คือใช้ไม่ได้ก็คือมันลอกคราบไปแล้วไง
อ๋ออย่างนี้น่าจะประมาณสักกี่โลพี่
อยู่ประมาณ4 ขีดครับ
อย่างนี้ขนาดนี้เรากินไหม
กินครับไซส์นี้
เราทำประกอบอาหารแล้วถูกไหม
ได้แล้วพี่ดูกล้ามดิที่เรากินวันนี้ก็แบบ
โอ้โห
เพราะว่ามันได้ไซส์รอจำหน่ายได้แล้วครับไซส์นี้4 ขีด
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ครับถ้าตัวมันเล็กกว่านี้หน่อยต่ำกว่า4 ขีดนี่ เราก็ปล่อย
ปล่อยหมด
เพราะไม่ได้ไซส์เราขายไม่ได้เราไม่ได้ราคา
เมื่อกี้เรามี professional อยู่กับเราแล้วต่อไปนี้หนูจะให้ professional สองคนขึ้นฝั่งแล้วเดี๋ยวสมมติว่าหนูเหลือกับพี่อ้อสองคน เราจะทำมาหากินเลี้ยงดูกันได้ไหมเชิญข้างบนครับ
ได้ครับ
ขยับบางทีขยับบางทีตัวน่ะไม่เอาอะไรเลยไม่ขยับไม่อะไรเลยโอ้ตายแล้วต้องให้ไหวจะบ้าตาย ต้องมาหากินกันแล้ว ขยับบางทีตัวน่ะโอ้โหกูมีพี่หรือมีลูกวะเนี่ย อ้าว หมุนไปหมุนค่อยๆหมุนไป เร็วๆเดี๋ยวอันไปอันต่อไปแล้วเดี๋ยวมืดเดี๋ยวไม่ทันได้กินหมุนไป
อุ้ยหนักได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
โอ้ ทำไงเอาไว้นี่ก่อนนะเอาไว้นี่ก่อนทำให้เป็น
ตัวผู้ตัวผู้เอาวางก่อนวางก่อน อันต่อไป
โหหนัก
ไหวนะไหวนะไหวนะอันต่อไปถึงแล้ว
โอ้
ได้ไหม
โอ้นี่ไม่มี โอ้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้
ฟาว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 
คือผมว่า ในชีวิตหนึ่งของการที่ได้กินอาหารอร่อยนะครับมันก็จะอยู่กับพื้นที่ที่ เขา ดูแลเนี่ยแหละถ้าวันหนึ่งเราอยากกินของดี ก็ต้องเข้ามาในพื้นที่ที่มันเป็นของที่แบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ เหมือนกันครับถ้าชีวิตเนี่ย มันไม่มีโอกาสเข้ามาหาเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปหาโอกาสเหมือนกันเราต้องเดินทางออกมาเพื่อหาโอกาสและหาโอกาสให้เจอกับฤดูอร่อยครับ